สมาคมวิจัยวิทยาการขนส่งแห่งเอเชีย ขอเชิญร่วมรับชมการเสวนา ATRANS Webinar ในหัวข้อการขนส่งและเมืองหลังโควิด เราจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเดินทางอย่างปลอดภัยได้อย่างไร
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกภาคส่วนต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการและการรับบริการทุกอย่างส่งผลโดยตรงกับการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย อยากรู้จริงๆนะว่ามุมมองของประชาชนอย่างเรากับมุมมองของนักวิชาการ มุมมองของภาครัฐหรือภาคเอกชน มุมมองของแต่ละท่านเขาจะเห็นสิ่งเดียวกันกับเราไหมนะ
เมื่ออุบัติเหตุยังไม่ลดลง ในขณะที่การเดินทางในเมือง และการเดินทางระหว่างเมือง ยังจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน การออกแบบผังเมือง โครงสร้างของถนน ลักษณะของถนน และพฤติกรรมคน องค์ประกอบหลายอย่างเหล่านี้ เราจะมีวิธีการจัดการ การเดินทาง และดูแลเรื่องความปลอดภัยทางถนน หรือ Safe Mobility and Road Safety ควบคู่กันไปอย่างไร
ถ้าทุกคนอยากรู้ งั้นเรามาร่วมหาคำตอบในงาน ATRANS Webinar ในวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมนี้ โดยสามารถติดตามรับชมผ่านทางช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ